เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับผมปอนสตรีทเพลเยอร์ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ผมนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มสลามกันต่อนะฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งผมก็ได้อ่าทำค้างไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขออ่าผมขออันนี้สักครู่นะฮะ ผมจะทำอะไรนะ ใช่ครับ ผมจะปักป้ายสักครู่นะฮะ ผมจะอ่าแบบว่าปักป้ายแบบว่าไม่ให้หลงทางนะฮะอ่าทางนี้ไปไปไหนดีฮะ เขียนว่าอ่าอย่างนี้แล้วกันนะ โอเค ลูกศรนะฮะ เขียนว่าสลามฟาร์ม โอเคนะฮะ ไม่ใช่สิ ทางนี้มันทางไปฟาร์มข้าวอัตโนมัติของเรานี่เอาทางนี้แล้วกันนะฮะ เอาเอาเหมือนเดิมนะฮะ อ่าสลามฟาร์มนะครับ โอเค อ่า อ่า โอเค แป๊บหนึ่งครับสักครู่ ฟาร์มสลามเขียนยังไงฮะ เขียนงี้แล้วกันฮะ เขียนงี้ไปก่อนนะครับ โอเค อ่า สลาม สลามมันต้องมีอ่าตัว S ใช่ไหม S R M I L E ใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะฮะ สลามไม่ใช่ล่ะอ่าใช่ก็ได้ฮะ ใช่ก็ได้ครับ ไม่รู้ฮะผมเขียนไปเรื่อยนะตอนนี้ slime farm F อ่า โอเค F A R M อ่า slime farm โอเค ประมาณนี้ โอเคนะฮะ โอเค อ่า ต่ออีกอันเลย โอเค อีกอัน อ่า เอาไปทางไหนครับ โอเค อีกอันเป็นฟาร์มอะไรดีฮะ ใส่ลูกศรไว้จะได้กันกันหลงนะ กันหลง โอเคนะครับ โอเค อีกอันฟาร์ม ฟาร์มข้าวดีไหมฮะ โอเค ฟาร์มข้าวแล้วกันนะครับ อ่า ฟาร์ม โอ้โห ผม ผมพิมพ์ช้า ผมบอกเลยตอนเนี้ย ฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าวกึ่งอัตโนมัติ โอเค อ่ะ มันสุดแล้วล่ะ อ่ะ ฟาร์มข้าวแล้วกันนะฮะ โอเค Enter แล้วเขียนว่ากึ่งอัตโนมัติได้ไหม ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ กึ่ง อ่ะ อ้าว โอเค มัน มันสามารถวางแบบนี้ได้นะฮะ โอเค ผม ผมเขียนใหม่ฮะ ฟาร์มข้าว เขียนนะฮะ โอเค Enter อ่ะผมกาไม่ได้ด้วย ฟาร์มข้าวกึ่งอัตโนมัติ อ่ะแล้วผมจะเขียนภาษาอังกฤษยังไงเลยทีนี้ อ่ะเออ <laughs> ผมไม่เก่งนะอังกฤษเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงครับผมคิดแป๊บ โอเค ฟาร์มข้าวกึ่งอัตโนมัติอ่า มัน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 เขียนยังไงครับผม <laughs> ไม่ มันเขียนยังไงครับเนี่ยผมไม่รู้นะฮะเอาผมผมมั่วไปแล้วกันนะผมมั่วไปแล้วกันนะครับ อ่า อ่า แบบนี้ใช่ไหมครับ ซีมี อ่า ซีมีอาทู ซีมีอาทูมาติกใช่ไหมฮะ มาติกโอเค ประมาณนี้ อ่าใส่ใส่ตัว C ให้มันสิผมโอ้โหผมเบลอร์ตอนนี้ อ่า ไรฟาร์มโอเค ถัดไปแป๊บ ไรฟาร์มโอเคอ่า ข้าวกินนะครับ R I C E ใช่ไหม F R F R A M โอเค ประมาณนี้ ไม่ใช่สิ F A R M ใช่ไหมฮะโอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มสลามของเรากันต่อนะครับโอ้โหแล้วผมจะทุบนี้ทำไมเนี่ย โอเค ฟาร์มสลามผมก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอ้โหผมจะ อันนี้ผมลักไก่เอานะครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหผม ผมไม่ใช่ professional ผมข้ามไม่ได้โอ้โอเซ โอเค กินแป๊บรู้สึกหิวนะฮะ โอเค ถึงไหนแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหมันลึกมากผมบอกเลย อันนี้ผมใช้ทางลัดนะฮะโอ้โหโอ้โห เฮ้ยตก โอ้โห ไม่ตายโอ้โหงี้ก็ได้ล่ะมันคือว่าอ่า ไอ้ที่ผมไม่ตายนะครับผมใช้อ่าเป็นอันนี้ฮะ Feather Falling อะไรไม่รู้นะฮะ Feather Falling นะครับโอเคนะฮะมันชื่อนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้นะครับผมอ่ามาสอนอ่าวิธีวางกล่องนะครับ โอเควิธีวางกล่องใช่ไหม โอเคผมจะทำประมาณสามชั้นพอนะครับแค่สามชั้นอ่ากล่องผมก็หมดตัวแล้วฮะตอนนี้อ่าเหล็กในตัวผมนะฮะ ในบ้านผมด้วยครับผมเหลือประมาณ หนึ่งไม่งั้นก็สองอันครับผมถ้าผมจำไม่ผิดสองก้อนนะครับเหลือสองก้อนนะฮะ อ่าก้อนข้างในกับอ่าก้อนที่แปะตรง ตรงอ่าที่แปะตรงรูปภาพนะฮะโอเคอ่า ผมจะทำอะไรตอนเนี้ย โอเคขอบคุณ อ่า โอเค ตอนนี้ผมต้อง อ่า ทำยังไงฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นว่าผมต่อ อ่า บล็อกมาอย่างนี้แล้วกันฮะ โอเค ผม เดี๋ยวครับ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมขุดแป๊บหนึ่ง โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ เก็บมา โอเค อันดับแรกนะครับ อันดับแรกให้เราวางกล่องนะฮะ กล่องเชสนะครับ ตรงนี้ โอเค จากนั้น จากนั้น อ่า เดี๋ยวครับ สักครู่นะครับ ผมต่อบล็อกไปก่อนครับผม โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค วางกล่องแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะ จากนั้นก็กดนั่งนะครับ วาง hopper ให้ปากของ hopper หันหน้าไปทางกล่องแบบนี้นะครับ จากนั้นก็สลับกันแบบนี้ฮะ สลับกันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค แบบนี้ไปตลอดเลยนะฮะ โอเค เป๊ะเวอร์คุณผู้ชมฮะ โอเค เมื่อได้แบบนี้ครบหมดแล้วนะฮะ จากนั้นให้เราทำแบบนี้ โอเค กดนั่ง ก็วางแบบนี้นะฮะ ให้ปากของ hopper หันหน้า หันหน้าไปทางด้านโน้นหมดเลยนะฮะ โอเค วางแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ปากของ hopper นะครับ จะหันไปด้านนู้นหมดเลยนะฮะ โอเค ชี้แบบนี้ ชี้แบบนี้ แล้วก็โยงมาแบบนี้ โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แบบนี้น่าจะถูกนะครับ โอเค ได้ไหม โอเค ถ้าตาผมไม่เขนะ โอเค ตาผมเขครับ โอเค สงวนลิขสิทธิ์หน่อยนะฮะ เปลืองทรัพยากรเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมไม่ ผมไม่มีฟาร์มเหล็กด้วยสิครับ ฟาร์มเหล็กผมก็ โอ้โห เมื่อไหร่จะได้ทำก็ไม่ทราบนะฮะ ผมค้นหา อ่า ก็ไม่เจอสักทีนะครับ โอเค ต่อไป อ่า ทำยังไงครับ โอเค ผมจะทำยังไงเนี่ย โอเค ต่อไปก็ ทำแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวครับสักครู่นะฮะ ผมขอวางแบบนี้ก่อน โอเค ผมวาง เดี๋ยวครับ ผมวางผิดนะฮะ ขออภัยด้วย โอเค ต่อบล็อกมาแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้ว อ๋อ ไม่มีอะไรฮะ ผมเบลอร์นะฮะ ช่วงนี้ผมเบลอๆครับผม โอเค อาจจะว่าไปผมจะมาต่อตรงนี้ทำไมฮะเนี่ย โอเค แป๊บหนึ่งทุบครับ โอ้โห ตก อือหือ จุก โอเคครับ โอ้โห ผมนี่ประมาทไปหน่อยหนึ่งฮะ โอเค ขึ้นไปแป๊บ โอ้โห หลักการทำนี้มันยุ่งยากจริงครับ โอเค มืดแล้วขอบคุณทำไมมืดเร็วจัง โอเค โอเคนะฮะ อ่า วางบล็อกนะครับ ตรง hopper ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สิ อ่า เดี๋ยวนะฮะ โอ้โห ผมทำอะไรผมอยู่เนี่ย ผมทำถูกไหมเนี่ย โอเค อันดับแรกนะครับ อ่า วาง hopper ไว้แบบนี้ โอเค ให้ปากของ hopper ชี้ไปทางด้านนี้นะฮะ ทีจากนั้นตรงนี้ก็ทุบออกครับผม โอเค ตรงนี้ก็วางกล่องนะฮะ โอเค วางกล่อง อ่ะ ผม ผมทำผิดอีกแล้ว เดี๋ยวแก้ไขแป๊บนะฮะ อย่าตกขอบคุณ โอเค อันดับแรกนะฮะ เดี๋ยว ผมวางถูกวางผิดผมไม่รู้ในตอนนี้ โอเค อ่ะ คือผมต้องต่อบล็อกไปแบบนี้ใช่ไหม โอเค อ๋อ ผมเข้าใจแล้วฮะ เข้าใจดีแล้วครับ อืม ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค หรือว่าเราทำเป็นชั้นๆดีกว่า ทำทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะฮะ น่าจะ ผมว่าน่าจะสะดวกกว่าแหละ นี่มันกลัวตกด้วยเนี่ย โอ้โห ทำแบบนี้นะฮะ ทุกแถวเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปทุกแถวเลยครับผม อ่า Minecraft ในเวอร์ชันนี้มันจะสามารถ อ่า วางกล่องแบบว่าซ้อนๆกันได้นะฮะ ซ้อนๆกันแบบนี้กันได้นะครับ โอเค ถือว่าเป็น โอ้โห อะไรที่ดีนะฮะ โอเค จะสุดแล้วล่ะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็เป็นอันสวยนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค อันสุดท้าย โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โห hopper ผมจะหมดแล้วเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็วาง hopper ไว้แบบนี้ ให้ปากของ hopper หันหน้าไปทางกล่องทุกกล่องเลยนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้เลย ผมจะทำแถวเดียวก่อนนะครับ คือว่าทรัพยากรผมยังไม่พอนะครับ โอเค จากนั้นทำไงต่อครับ อ่า ทำแบบนี้ใช่ไหม อ่า ต้องวางแบบนี้ โอเค วาง hopper โอเค ตรงนี้ก็ทุบออก โอเค แหลมเลิศ โอเค ผมกดผิดนะ ขออภัยด้วย วางแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ถ้าคลิปช้าหรือว่าคลิปแบบว่าไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือว่าผมอ่าไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยมีอารมณ์นะฮะ โอเค hopper อีกสองชุด โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลงไปทำให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ทำไมมันมืดจริง โอ้โห เดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาว่าไม่กลับดีฮะ ผม ผมทำเลยฮะ ผมทำเลย ผมบอกเลย ผมโหดมาก ผมโหดและโฉดมาก ผมบอกเลย โอเค ประมาณนี้ อันดับแรกนะครับ โอ้โห ผม ผมกะไม่ถูกตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมต่อบล็อกขึ้นไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ทำแบบว่า อ่า ให้แบบว่า ทำแบบว่าให้กล่องมันแบบว่าสลับกันไปมานะฮะ โอเค แบบนี้ได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำแบบนี้ แบบนี้ โอเคนะฮะ จากนั้นก็ อ่า ตรงนี้ก็จะเอาเป็นใส่ hopper ไว้แบบนี้นะครับ โอเค ให้ปาก hopper หันหน้ามาทางกล่องทุกกล่องเลยนะครับ โอเค แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แบบนี้ โอเค โอเค วางแป๊บ โอเค แบบนี้ได้ไหม โอเค จึ๊บ โอเค จึ๊บ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีนะฮะ โอเค โอเคครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ทำทุกแถวเลยนะครับ ถ้าทรัพยากรใครพอนะครับ แต่ตอนนี้ทรัพยากรผมยังไม่พอนะฮะ โอ้โห ประมาณนี้นะ ก็เป็นอัน โอ้ ผมว่าเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะฮะ คือว่าผลผลิตมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะฮะ โอเค แบบนี้ โอเค เป็นอันสวยนะฮะ hopper แบบนี้ โอเค โอเค อ่ะ อือหือ โอเค แบบนี้ แบบนี้ ต้องกดนั่งก่อนนะครับ ถ้าไม่กดนั่งมันจะไม่สามารถวาง hopper ได้นะฮะ โอเค แบบนี้ โอเค เป็นอันสวย เป็นอันเสร็จนะฮะ จากนั้น จากนั้นก็ทำแบบนี้ โอเค แบบนี้แล้วก็ยาวไปเลยนะฮะ วาง hopper นะครับ เปลือง hopper กันหน่อยนะฮะ ฟาร์ม slime นะครับ โอเค ผมจะขนย้ายแบบว่าครั้งใหญ่นะฮะ โอเค แบบนี้ทำให้สุดๆเลยนะฮะ จาก จากนั้น จากนั้นก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ทุบออกนะฮะ โอเค เพราะว่าเราจะสูบอ่าสไลม์ขึ้นไปด้านบนใช่ไหมฮะ เราก็ต้องทำแบบนี้เลยนะครับ โอเค อีกสองบล็อก โอเค จากนั้นฮะ วาง hopper นะครับ ปัก hopper หันหน้าไปทางด้านนู้นนะฮะ โอเค โอ้โห เจ๋งมากผมบอกเลย โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ เก็บแป๊บ โอเค ได้ละ วาง โอเค วางเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็วางอันเดียวพอนะฮะ เปลืองทรัพยากรนะครับ โอเค จากนั้นตรงนี้ก็ถมไปเลย ถมปิดไปเลยนะครับ อื้อหือ โอ้โห มันวางไม่ได้ มันบังนะ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็กดนั่งนะครับ โอเค กดนั่ง วาง hopper โอเค ให้ปากของ hopper หันหน้าไปทางด้านโน้นเลยนะฮะ โอเค อ่ะ แล้วผมจะวางตรงโน้นทำไมเนี่ย ผมวางผิด ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ถือว่าสวยนะครับ ทำแบบนี้แบบว่า อ่า ทุกแถวเลยนะครับ โอเค ดู ดูซิว่า อ่า hopper มันจะลำเลียงของมายังตรงนู้นไหมครับ ผมว่าน่าจะลำเลียงอยู่นะ อ่ะ ผมทิ้งดาบไปเลยอ่ะ โอเค ถ้าดาบผมหายผมร้องเลยนะเนี่ย มานี้หรือเปล่าอ่ะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค อ้าวไม่มาอ้าวดาบหาย เฮ้ย เฮ้ยดาบหาย อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยผมผม เฮ้ยผมเครียดนั่นเนี่ยผมไม่น่าเอาดาบเลยเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย มันเป็นบั๊กอะไรนะฮะ โอ้มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าผมวางผิดหรืออะไรผิดนะอ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะ ทำไมอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร อ่าปากของ hopper มันก็ถูกนี่ อ๋อ คือปากตรงนี้มันหันหน้าคนละด้านกันนะฮะ โอเคต้องทำให้ถูกแบบว่าทุกด้านนะครับ โอเคแบบนี้ได้ไหมโอเคแบบนี้นะฮะ โอเค ดาบผมโอ้โหกลับมาแล้วขอบคุณครับ โอ้ผมไม่ทิ้งดาบแล้วผมผมทิ้ง ผมทิ้งอันนี้แล้วกันนะฮะ โอเคมันจะดูดไหมโอเค มาตรงนี้ไหมครับอ่ากินแป๊บครับ ทดสอบนะฮะ โอเคมานะฮะโอเคครับผมประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมลองอ่าลองแบบว่า นี่นะฮะ ผมขอลองอ่าตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ๋อไม่ดีฮะตรงนี้สิครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะฮะผมทิ้งเนื้อนะฮะสามสิบเจ็ดชิ้นนะครับ จากนั้นอ่าตรงนี้นะฮะ dropper นะครับก็จะก็จะลำเลียงนะครับ ลำเลียงของขนส่งขึ้นไปทางด้านบนนะฮะจากนั้นก็ด้านบนก็อ่า hopper ก็ดูดนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เข้ากล่องลงมาตรงนี้นะฮะ เข้ากล่องลงมาตรงนี้เสร็จนะฮะโอ้ยเดี๋ยว อ้าว ดาบผมขอบคุณ โอเคเข้ากล่องมาอย่างตรงนี้นะฮะโอเคจากนั้นก็ กล่องตรงนี้มันสุดสิ้นสุดตรงนี้นะใช่ไหมครับอ่าจากนั้น hopper ตรงนี้มันก็จะรอรับใช่ไหมครับ hopper ตัวนี้นะฮะจะรอรับอยู่นะฮะจากนั้นก็มันก็จะลำเลียงของมาอย่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคนี่นะฮะโอเคผมแล้วเนื้อผมอยู่ไหนนะฮะเนื้อผมนะฮะ โอเคนี้ครับเนื้อผมก็จะมายังตรงนี้นะครับโอเคนะฮะ โอเคสลามเกิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมรอสลามเกิดอย่างเดียวนะครับเนี่ยสลามไม่เกิดเลยเหรออ๋อมันตอนเช้าผมลืมไปนะฮะ อ่าสลามนะครับผมได้ไปดูมาแล้วนะครับอ่าสลามมันเกิดเฉพาะวันพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะครับ เวอร์ชันนี้นะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมก็วางอีกนิดนึงนะฮะจนกว่าอ่า hopper ของผมจะหมดนะฮะอีกประมาณ เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมนับแป๊บนะครับ โอเค ห้าสิบสี่นะฮะ ประมาณห้าสิบสี่เดี๋ยวผมก็จะหยุดแล้วนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จนะฮะ อ๋อ ยัง อ่า ยังมีอยู่นะฮะ ยังมีอยู่ครับผม ยังไม่จบครับ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ตรงนี้นะครับ ผมจะก็จะเอา อ่า ต่อขึ้นประมาณสามชั้นนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นวางบล็อกขึ้นสูงสี่บล็อกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค จากนั้นก็วางแบบนี้นะฮะ โอเค อ่า ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองเราจะไม่วาง glowstone นะฮะ เราจะไม่วาง glowstone นะครับ เราจะวาง อ่า ชั้นที่สามนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะว่า อ่า ผม ผมขาดแคลนนะครับ ผมขาดแคลนเป็นอย่างมากนะครับ glowstone นะฮะ ผมก็เลยวางนิดเดียวพอนะฮะ คือว่ามันก็สามารถให้แสงสว่างได้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยเนาะ แสงสว่างมัน อ่า จะทั่วถึงทุกชั้นเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันจะไม่ทั่วถึงทุกชั้น มันทั่วถึงทุกชั้นหมดแหละฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลย โอเค แบบนี้ก็เป็นอันสวยนะฮะ โอเค สมมุตินะฮะ สมมุติว่า อ่า ชั้นนี้เสร็จแล้วนะครับ ชั้นนี้เสร็จแล้วเนาะ โอเค ชั้นนี้เสร็จแล้ว โอเค จากนั้นก็ต่อไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะฮะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยฮะ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ อ่า วางบล็อกข้างล่างจะเป็นอันดีกว่านะฮะ โดย โดยการแบบนี้นะฮะ นี่ครับ วางบล็อกมันจะเร็วกว่ากันแบบว่ากดนั่งนะฮะ มันจะเร็วกว่านะครับ โอเค ชั้นแรกชั้นสองผ่านไปแล้วฮะ ชั้นสามก็เสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วเนาะ เป็นห้องๆนะฮะ โอเคครับผมไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ฟาร์มสลามครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมมา มาตกแต่งนอกรอบเอานะครับ เดี๋ยวในภายภาคหน้านะครับ หรือว่าในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะ อ่า มาดู มาดูให้คุณผู้ชมดูนะฮะ อ่า ผม ผมจะพูดอะไรเนี่ยตอนเนี้ย เอามา มาเยี่ยมสลามกันดูนะฮะ ในภายภาคหน้านะครับ ว่าจะได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่นะครับ คือ อ่า ผมจะยืน เอ เอฟ เค อ่า ตรงนี้นะฮะ รอเดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวผมรอแบบนี้นะฮะ ผม อ่า รอ อ่า วางบล็อกเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะฮะ วางบล็อกเสร็จก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวสลามก็จะเกิดให้ผมเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยว อ่า คลิปหน้าเรามาดูผลผลิตกันครับ ว่าจะได้เยอะสักแค่ไหนนะฮะ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ